มะขามอันนี้จะเป็นมะขามที่ดาไปต้มเ้อน้ำฮ้อนแล้วเด้อยทุกคนเด้อมันจะแก้ง่ายเวลาเ่าต้มเ้อน้ำฮ้อนต้มประมาณหนึ่งนาทีต้มน้ำฮ้อนๆ้อนแล้วเ่ากัาลงหนึ่งนาทีแล้วเ่าก็เอาขึ้นมานี่มันจะแก้ง่ายขึ้นมาเ่าจะแซ่น้ำสองน้ำเนาะแล้วก็มาแกะบบนี่แก่ทเบ อันนี้ก็จะเป็นมะงขามที่เห้าแกะแล้วเด้อทุกคนเด้อแกะแล้วแล้วค่ะก็มาล้างน้ำสะอาดสง่งน้ำล้างน้ำสะอาดส่งนะ ให้มันเป็นละเบียบแบบนี้ทุกคนให้มันงามแล้วห้าวกาเทน้ำปูนใสเสื้อนาออันนี้เป็นน้ำปูนใสเด้อทุกคนเด้อปูนขาวห้าเอามาแช่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงให้มันนอนแบบนี้ก่อ,อนใสบใส่ในเสื้อ ประมาณโบ้งหนึ่งเดินปูนที่เห้าแซน้ำนี่ถ้าจะซื้อจนว่ามันท่วมแบบนี้แหละทุกคนคือปูนขาวเฮาจะแซไว้ประมาณหนึ่งสัปโมงหรือสองสัปโมงก็ได้นะแล้วแต่เห้าซื้อเฮ็ดพี่เหลือก็คือซื้อคือมันกอเคือเนื้อมันมีเละมีแหล้านะเห็นเธอมันแสบเอาแซแล้วกะปาไว้ หนึ่งสัวโมงแล้วเขาก็มาเปลี่ยนแซ้น้ำเกลือแบบน,นี้ขั้นตอนต่อไปเขาจะเซ่เป็นน้ำเกลือเ้ยทุกคนเนี่ยอันนี้เขาที่ออดแกน้นปนใส่มาแซ้น้ำเกลือแบบน,นี้ขึ้นหนึ่งแซ้น้ำเกลือนะขึ้นสาวเขากะเอาเงินแล้วก็แซ่น้ำตาลไป นี่เลยทุกคนอันนี้จะเป็นมะขามที่เอาเซ้น้ำเกลือไว้คืนนึงเวยตรงนี้เด้ย แล้วเขาก็มาเทเสื้อน้ำตาลนี่น้ำตาลที่เขาต้งไว้มะขามโลนนึงจะซื้อประมาณ4-5กิ้าก็ได้แต่แต่พูดม,มากกว่ามากกว่ามากกว่าแตะให้มันเรียบๆนี่ กจะต้มน้ำตาลแล้วกับปลาเฮอมัอนเย็นแล้วค่าจังเ้อทุกคนเด้ออันนี้คือวิธีเฮ็ดมะขามดองแบบง่ายๆเลยเ็ดกินเองได้แล้วแลวเคากระป๋าไว้จัก2สองคาสามคืนจะเป็นกินเลยทุกคน เด้อทุกคนอันนี้นเขาดองได้สองคืนแล้วเนาะนี่หลังจากเขาดองได้สองคืนเนาะมันจะหวานมันได้แล้วเขาเขาเจะนำโดองเสื้อกองไว้ครับตู้เย็นไว้เด้อหรือว่ามีเยอะเอาเสื้อก็ได้จะดองไว้อยู่นี่ตลอดเลยก็ได้ดเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าดาจะ ยามมันหวานพอด แล้วเป็นที่เฮิตมอยทุกคนสำนีเนาะเอากระไดมาขามโดมมาขามแท่อิ่มไว้กินเองเนะาะไม่ต้องซื้อเปิดเงินเห็ดเองไปประหยัดงบกว่าเด้อทุกคนเด้อลองเอาไปเห็ดเห็ดเบิงเห็ดง่ายๆท่านนี้แหละนี่เงะมาขามดองเห็ดเองกินเองแซ่บเองนี่